เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย กับทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้ารับเสด็จ พระพุทธรูปทองคำที่อัญเชิญประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน สร้างขึ้นตามปฏิปทาของหลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแก้วชุมพล จังหวัดสกลนครหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน และคณะศิษยานุศิษย์จึงบริจาคทองคำและเงิน สมทบทุนสร้างพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักสุทธิ ห้าสิบจุดห้า กิโลกรัม ส่วนพระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดสร้างขึ้น โดยพระพุทธรูปเงินสร้างจากเงิน ค่าความบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า พระพุทธรูปพิงโกสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ สี่สิบสอง และพระพุทธรูปหินจุยเจีย สร้างจากหินควอตซ์เกรดดีที่สุด พระพุทธรูปทั้งสี่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิผินพระพักตร์ครบจตุรทิศสำหรับพระกรันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานพระอบทองคำบรรจุพระอรหันตธาตุ และพระอบทองคำลายดอกบัว บรรจุอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน พร้อมเครื่องสูงอื่นๆ เช่นต้นโพเงิน โพทอง ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง โดยคณะศิษยานุศิษย์บริจาคทองคำ และมอบหมายให้วิทยาลัยช่างทองหลวงศาลายา จังหวัดนครปฐมจัดสร้างเครื่องสูง เพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ที่ระดับความสูง สามสิบสาม เมตร โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วัดเกศรศิลคุณ คณะผู้ออกแบบและคณะกรรมการด้านต่างๆ ร่วมกันดำเนินงานด้านโครงสร้าง และงานสถาปัตยกรรมทั้งสามอาคาร ประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์ พระวิหาร และพิพิธภัณฑ์ พร้อมส่วนประกอบอื่นๆ แล้วเสร็จตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นแนวเดียวกับจิตกาธาน สถานที่พระราชทานเพลิง พระสรีระสังขารของหลวงตาพระมหาบัว และเป็นทิศทางเดียวกับแนวชี้ตรงไปถึงพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินแดนพุทธภูมิในสาธารณรัฐอินเดีย พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล เป็นสถาปัตยกรรมศิลปะล้านช้าง ผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสานที่ยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคณะทำงานทุกภาคส่วน เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติ แผ่นดิน ประชาชน จะโอบเอื้อเกื้อหนุน หนุนนำ อยู่ภายใต้แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล จัดแสดงจำนวน หก ห้อง ประกอบด้วยห้องที่หนึ่ง ธรรมของพระพุทธเจ้า ทรงค้นพบทางอันหลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวง สู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน ได้แก่ทางสายกลาง ห้องที่สอง จากกตัญญูมีสัจจะสู่ร่มกาสาวพัสตร์ จะแสดงการดำเนินชีวิตของหลวงตาพระมหาบัว ตั้งแต่กำเนิดจนถึงออกบวช แสดงถึงความมุ่งมั่น ขยันกตัญญูรู้คุณบิดามารดา ห้องที่สาม จากปริยัติมุ่งมั่นเพียรพยายามสู่การปฏิบัติ ตั้งแต่หลวงปู่มั่นละสังขาร หลวงตาพระมหาบัวได้ออกปฏิบัติจนบรรลุธรรมในพรรษาที่สิบหก ห้องที่สี่ เมตตาอบรมสั่งสอน หลวงตาพระมหาบัว สร้างวัดป่าบ้านตาด เพื่อเป็นสมรภูมิของพระสงฆ์และฆราวาส มีผู้เลื่อมใสศรัทธาทั่วทุกสารทิศห้องที่ห้า บารมีหลวงตาช่วยชาติ ริเริ่มโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เมื่อครั้งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ระดมทองคำจากผู้มีจิตกุศลเข้าคลังหลวง ค้ำจุนฐานะการเงินของประเทศ และห้องที่หก ละสังขารพุทธบริษัทสี่ สามัคคีบูชา แสดงเรื่องราวเมื่อหลวงตาพระมหาบัวละสังขาร คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมแรงร่วมใจสละทรัพย์ สร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกจังหวัดอุดรธานีเฝ้าถวายผ้าขิดไหมลายสายทานนาคเชียงรวงย้อมดอกบัวแดงแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นลวดลายที่ออกแบบตามจินตนาการคนรุ่นใหม่จากความเชื่อและความศรัทธาผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมนำต้นแบบลายมาจากหมอนขิดโบราณหน้าต่างประตูและหน้าบันโบสถ์ พร้อมกันนี้ได้ถวายผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีและผ้าขิดไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีเป็นผ้าไหมที่รวบรวมลายขิดในแต่ละอำเภอออกแบบเป็นลายน้ำไหลเปรียบดั่งสายทานน้ำพระทัยที่มีต่อชาวอุดรธานี และผ้าขิดไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงออกแบบจากลายบัวสวรรค์ดอกไม้มงคลทางพระพุทธศาสนาผสมผสานกับลายไทยหน้าต่างโบสถ์